สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่อง mayryC อีกแล้วค่ะทุกคน และช่องนี้นะคะก็เป็นช่องที่ส่งมอบความสุขและความมีสาระหรือไม่หรือก็อาจจะเป็นสาหร่ายก็เป็นได้ ไม่ใช่วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นแต่งตัวสร้างความประทับใจนะคะทุกคนเรามีแขกรับเชิญพิเศษ <laughs> พิเศษนะคะนั่นก็คือเมจิฮอลิกนั่นเอง
อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะเมเตียฮอลิกสุดสวยนะคะ
วันนี้เราจะสุ่มวงล้อสี ใครที่ได้สีอะไรต้องแต่งสีนั้นไปตลอดไม่ว่าจะธีมอะไร โอเคไหม
ฮะตลอดทั้งเกม
ใช่สมมุติว่าเธอได้ธีม spy แล้วเธอสุ่มได้สีเหลือง เธอก็ต้องแต่ง spy เป็นสีเหลือง
Oh my god ก็ได้คนมันเก่งอยู่แล้วอ่ะ
โอเคปะ อ่ะเดี๋ยวเธอดูจอฉัน
โอเค
อ่ะโอเค เธออยากได้สีอะไร
ขอเป็นชมพูไม่ก็แบบว่าโทนขาวอะไรเงี้ยมันจะได้แต่งง่ายหน่อย
ชมพูโทนขาว โอเค ฉันจะให้เธอสุ่มสีคนแรก โอเคไหม กดเริ่มแล้วนะ
จัดไปค่ะ
ตึง อ้าว มันยังไม่สุ่มต้องหมุนก่อน <laughs> เฮ้ย มาแล้วแม่จีแม่จีแม่จี
อุ้ยสีเหลืองแบบเหลืองอ่อยมากอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้สีแดง
เฮ้ยมันถือว่าดีมากนะแม่จี
โอเค เฮ้ยคริสต์มาสพอดีเลยวันนี้อ่ะ
คริสต์มาสวันนี้คือวันที่ 25 นะคะทุกคน ธันวาคมเราอัดคลิปกันวันคริสต์มาส แล้วคริสต์มาสนี้เมจิไม่ไปไหนหรอ
อุ้ยไม่ไปจ้าเมลี่ไม่ไปไหนเหรอจ้า
ไม่เหมือนกันจ้า ตานี้ตาฉันแล้วนะ คือตอนนี้พี่เมย์อยากได้สีฟ้า ไม่ก็สีชมพู ไม่ก็สีขาว สาธุ บุญใดที่ทำมาขอให้ข้าพเจ้านั้น หมุนได้สีที่ข้าพเจ้าต้องการ ไป สีอะไรเมจิเมียกล้าลืมตา
โอ้โกงโกงไม่ใช่ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละ
เมจิ กูไม่ได้โกงคืออันนี้ไม่ได้โกงจริงๆเฮ้ยจริง
ไม่เมลี่เป็นคนกดอ่ะ อย่าแย่งสีกันโตแล้วอย่าแย่งสีกัน
ไม่ เมจิ Dress to impress เขาเปลี่ยนใหม่เธอดูสิ ดู map สิเมจิ
อุ้ย
อุ้ยสวยมาก
น่ารักอ่ะดูดิมีต้นคริสต์มาสด้วยอ่ะ
อุ้ยเมจิน่ารักอะฉันอยากจัดบ้านเป็นแบบนี้แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้อะ
โอ้ตามเทศกาลสุดตรงนี้มีร้านอาหารด้วยอ่ะ
เมจิ ไหนใช่หรอไหนเมจิอยู่ไหน
นี่นี่นี่เข้ามาประตูเออ
ว้ายน่ารักร้านอาหารเฮ้ยแต่ว่าร้านอาหารทำไมมันมีโต๊ะแค่โต๊ะเดียววะเมจิ
ใช่ไหม เนี่ยไม่รู้ว่าเห็นเป็นบาร์กับเมนู
ด่านต่อไปจะเริ่มแล้วนะ
ได้จ้าเข้ามาแล้วจ้า
ธีมนี้เธอจะต้องแต่งสีแดงธีมนี้ฉันจะต้องแต่งสีชมพูเอ้ย jeans and denim เอ้า
ได้ได้เหรอกางเกงยีนสีแดงเหรอ
ใช่เธอต้องเป็นยีนแดงฉันก็ต้องเป็นยีนชมพูเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตามธีมเท่านั้นนะเมจิ
ไม่ไหวแนว
โอเคได้ละทุกคนพี่เมย์ถือว่าตอนนี้พี่เมย์ได้ละเออน่ารักน่ารักน่ารักถือว่าใช้ได้นะคะทุกคนว่าใช้ได้ไหมถ้าทุกคนว่าใช้ได้เนี่ยพิมพ์มาหน่อยนะฮะตอนนี้พี่เมย์รู้สึกว่าเข้าธีมด้วยแล้วก็เป็นยีนด้วยนะฮะไม่ได้หลุดธีมแต่อย่างใดแต่รองเท้าน่าจะหลุดนิดนึงต้องเปลี่ยนสีรองเท้านิดนึงทันไหมไม่รู้เหมือนกัน
มันดูไม่เหมือนยีนเลยอ่ะไงดีนะ
ว้ายไม่ทันรองเท้าอุบาทกูเดิมเฮ้ยเมจิมาแล้วมาเรามาดูกันคนอื่นเฮ้ย
วิดูคนอื่นด
เมีจิแต่เขาก็ธรรมดาไงก็จีนน่ะก็แค่จีนน่ะเมจิคน
เออแต่เขาก็เลิศอยู่นะแกแบบเซ็กซี่เบา
เมจิเราต้องชมกันเองดิวะ
ๆอืมน่ากลัว แต่แดนก็เฉยๆอ่ะก็ยีนแต่
วีเขายีนอ่ะ
มันไม่เข้าป่ะสีชมพูไม่เข้ากับยีนป่ะ
ใช่สีชมพูไม่เข้ากับยีนแต่กูน่ะยีนทั้งตัวเลยยีนทั้งยีนทั้งชมพู
ยีนยอมสีเดี๋ยวมึงดูกู มึงอย่าขำละกัน เฮ้ยคนนี้ชิคๆแต่
ไหนยีนวะ
ยีนเหรอ
อันไหนยีนอะ
ก็อาจจะแบบเป็นกางเกงยีนพิมพ์ลายอย่างงี้ป่ะ
ไม่น่ามีนะบนโลกใบนี้ไม่น่ามียีนอย่างนี้นะ
ก็ตามตลาดนัดก็มีอยู่
เฮ้ยคนนี้สวย
เฮ้ยคนนี้น่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอะคนเนี้ยฉันให้นะเอาจริงๆอะ3 ดาวไปเลยพวกแกไม่มีธีมสีเหมือนฉันนี่พวกแกก็เลยแต่งง่ายโถยแต่พวกฉันจะทำให้เห็นวันนี้เราจะต้องเอางี้เราสองคน challenge ของเราสองคนก็คือเข้าอันดับ1 2 3ให้ได้แค่นั้นก็พอโอเคปะ
โอ้โห เหลือจะเชื่อ
เฮ้ยคนนี้น่ารักอะฉันชอบยีนเวลาคนใส่ยีนกับสีแดงนะมันดูเข้ามันดูเป็นแบบเจแววอะ
เออใช่ไหม
รู้เหรอว่าเจแววคืออะไร
บอสกูเองค่ะ เจ้านายฉันเองค่ะ
เจแววนะคะอันนี้อุ้ยอันนี้สวยนะเมจิเป็นสาวแบบเป็นเหมือน
น่ารักดี
ไปงานคอนเสิร์ตเนาะไปงานคอนเสิร์ตโคเชล่าอะไรอย่างนี้เออได้อยู่นะคนนี้ได้อยู่เอาไป2 ดาวฉันให้เพราะว่า
เลิศ
แต่ฉันไม่ให้ตรงขนสีดำฉันว่ามันไม่สวย มาแล้วนะคะ
<laughs> อุ้ยยีนจริงเออว่ะมันเป็นยีนว่ะ
เอายีนไหมล่ะ นี่เห็นไหมฉันเป็นยีนสีชมพูฉันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ตรงไหนบอกฉันส
เออิ
ฮ่อ
คือสีแดงมันดูไม่ออกว่ามันเป็นยีนอะ
สวยไหมล่ะคะสวยไหมล่ะคะสวยไหมล่ะคะ นี่ถือของขวัญมาด้วยยังไม่สีไม่มาอีกอ่ะ
อุ้ยคนนี้สวย
อุ้ยคนนี้แสบมากเหมือน
โคตรเก๋คนนี้เก๋ใช่
เหมือนลิซ่าเลยอ่ะเป็น feel เนาะ
ใช่ไหม
เออ rock star
โอเก๋เวอร์
คนนี้ได้นะฉันให้3 ดาวฉันชอบการใส่เสื้อของเขาการยีนของเขาแล้วก็กระเป๋าหนังกระเป๋าแบบเป็นรูๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะเออ
มึงมันบ้าจริง โอ้ย
เมจิได้อยู่กูให้เพื่อน4ดาว
ใช่เหรอ สวยไหมคะคนดูสวยไหม
เมจิมึงได้เลยเมจิ
แล้วมึงหัวเราะอะไรก่อนฮัลโหล
เว้ยกูขำบอกว่าเพื่อนกูสะใจอะ เราไม่ได้อันดับเลย
โอ้ย
เราไม่ได้อันดับเลยอ่ะแม่งเอ้ยมาธีมต่อไปจะเป็นธีมอะไรเฮ้ย
นี่มาถ่าย เคเค
New Year Eve เมจิที่มันตะธีมของเมจิเลยอ่ะแล้วฉันล่ะสีชมพู
เลิศ อุ้ยแต่ สีชมพูก็ได้
New Year Eve หรอโถเอ้ยแล้วฉัน
สีชมพูก็ได้เธอ
ล่ะ โอเคฉันจะตั้งใจทำ
1 hour later.
ฉันไม่ได้อยากจะโกงอะไรหรอกนะแต่ฉันจะใช้เงิน่แก้ปัญหา
แต ทำอะไรเอ่ยฮัลโหล
ฉันจะกดไปที่ข้างขวาพวงหรีดเพราะว่า
อ่า
พวงหรีดคริสต์มาสอะแล้วฉันก็จะกดไปเลยละกัน 99 เหรียญ Robux ฉันไม่ได้อยากจะโกงอะไรหรอกนะแต่ฉันใช้เงินแก้ปัญหาแค่นั้นแหละ
อุ้ยซื้ออะไรดี
ได้แล้ว new item ที่เมจิไม่มีแน่นอน
คิดไม่ออกเลยอ่ะ
เมจิจ๊ะใครมันจะเป็นโตแม่เท่าฉันเดี๋ยวฉันจะเอาสีแดงที่อยู่ในตัวฉันออกให้หมดและกลายเป็นสีชมพูสวยอ่ะฉันสวยมากนี่คือการใช้เงินแก้ปัญหาอย่างที่ถูกต้องนะคะทุกคน
คนไม่มีเงินก็เนอะ
<laughs> โอ้ยฉันตื่นเต้นมากฉันนำเสนอมากชุดฉัน เฮ้ยเจ๊
โอ้ยวันนี้ทำไมชุดเรืองแสงออกมาเลยอ่ะเจ๊เหมือนแบบเหมือนไปเที่ยวผับอ่ะเจ๊อ่ะ
<laughs> คือหมายถึงแบบเต้นอยู่บนผับอย่างนี้ใช่ไหม
เต้นอยู่ในผับอย่ามาจับอย่ามาถูถู
<laughs> คนนี้ล่ะคนนี้เหมือนไปห้างอยู่เหมือนกันนะไปซื้อของขวัญให้ลูกเป็น feel
เฮ้ยเหมือนชุดนอนไม่ได้นอนป่ะใช่ไหม
<laughs>
เขาจะใส่ชุดนอนออกจากบ้านเหรอ
แย่กว่ากูอีกชุดนอนไม่ได้นอนเออว่ะก็คล้ายๆนะเอาจริงๆเออมันบางๆอะเนาะเฮ้ยเจ๊คนนี้น่ารักมากเหมือนไปสยามไปหาซื้อของขวัญให้เพื่อนๆใช่ไหมเธอ
แล้วก็เหมือนใช่ไหมล่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ เออ ใช่คนนี้น่ารักจริงโหวตให้เลย
โอ้คนนี้น่ารักน่ารักมากชอบ
คนนี้อีกแล้วว่าที่เขาชนะที่หนึ่งตาที่แล้วไง
เออว่ะเอาไป2 ดาวอันนี้ฉันให้แต่ว่า
เออเขาแต่งตัวเก่งอ่ะ
คนต่อมาค่ะ อันนี้น่าจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมจินะคะ
เป็น feel เมจิเลย
เออทำไมกูคิดไม่ได้ว่าต้องแต่งตัวแบบนี้อุ้ย
อุ้ยน่ารักนะเนี่ยคนนี้ก็ดีนะ
เออน่ารักจริง
คู่สีเขาเข้ากันเนาะสีขาวสีแดงคริสต์มาสมากนี่ค่ะ
วายน่ารัก
ดิฉันนะคะก็ผิดเทศกาลเหมือนกัน
อุ้ยกิตเตอร์กิตเตอร์มาจากไหนอ่ะ
เด็กขอโพนิดนึงนะคะเป็นไงเมจิสีชมพูไหม
อ่า เออน่ารักว่ะ
อย่า สวยนะคะอุ้ยน่ารัก
โอ้ยสีแดง
อุ้ยน่ารักค่ะ
เขาแต่งสวยกันอะใช่ปะ
เออเขาแต่งสวยกันจังเลยวะ
เออจริง
อุ้ยคนนี้ดีมากเลยนะคนนี้ดูแบบเป็นแบบนั่งกินโกโก้หน้าผิงไฟอ่ะแกเขาเรียกอะไรนะเตาผิงผิงไฟ
เออมึงแล้วรอดูกูนะ
ไหน
มันคนมันแบบแดงไหนอะ
ไม่หรอก
น้องสาวเป็นคนบ้านไหนอะ
คิดมากเมจิ
เออ
เมจิ มึงแต่งธีมฮาโลวีนปะเนี่ย
อะไรก็ เอาปาร์ตี้ไง
เอาว่าให้เพื่อนกู4 ดาวเลยค่ะ
โหกูใส่ให้มึงห้าดาว
เมจิออกเป็นปาร์ตี้ให้เป็นปาร์ตี้แบบว่าปาร์ตี้ก่อนปีใหม่
ปาร์ตี้กลางคืน
อ๋ออุ๊ยตายแล้วเสียดายจังเลยว้ายเป็นไงล่ะเมจิ
ใช่ไหม เห็นไหม
ฉันบอกแล้วไง
ไม่หรอกฉันโหวตให้เธอฉันโหวตให้เธอห้าดาว
แต่ฉันบอกให้เธอ
สี่ดาวเฮ้ย
4 <laughs> เมจิธีมนี้ธีมสุดท้ายแล้วแล้วเธอคิดว่าเธอจะชนะฉันอย่างนั้นหรอ
ก็คงไม่หรอกนะเพราะว่าได้สีแดงอะ
เกี่ยวอะไรสีชมพูมันก็ได้เหมือนกันแหละ
อย่ามาแย่งสี
เอางี้นะแต่เราพอเราทำสุ่มสีปุ๊บคือทำไมเราถึงได้ธีมยีนวะมันโชคร้ายนะเว้ยเอาจริงๆปะ
ใช่ เราแบบธีมคริสต์มาสไม่ออกเลยอะแต่คริสต์มาสมันก็สีชมพูมันก็แต่งได้นะ
เฮ้ย element คืออะไรอ่ะคือแกรมหมอเมจิเอาดีๆ element แปลว่าอะไรเมจิไป search เดี๋ยวนี้ไม่งั้นเราจะแต่งมั่วมาก
ก็มั่วไปเลยค่ะ
element กูแต่งเป็นไอ้นี่นะ elephant นะมึงเอาไง
<chuckles>
Element น่าจะเป็นแนวแบบ อ๋อ เป็นแนวแบบว่า fairy tale อ่ะเธอเป็นแนวธาตุอ่ะดินน้ำลมไฟอ่ะ
อ่า
เข้าใจปะ
โอเค
เออ แล้วสีชมพูของฉันมันเป็นอะไรได้บ้างของเธอง่ายมาก เป็นไฟได้ แต่ของฉันสีชมพูมันคืออะไรวะ สีชมพูน่าจะต้องเป็นธาตุลมตดไหมเป็นลมตด โอเค เดี๋ยวพี่เมย์แต่งเป็นลมตดนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดู
ลมตดแบบไหนเอ่ย
ต้องมีดอกไม้นะคะ เพื่อกลบกลิ่นตดนะคะ อันนี้คือน้องลมตดเลย กิฟที่อยู่บนหัวเนี่ยบ่งบอกถึงว่าจำนวนการครั้งที่ตดนะคะจำนวนทั้งหมด
ทุเรศ
อุ้ยจบหมดเวลาแล้วเหี้ยน้องลมตด
อ้าย หมดเวลาเหรอ อุ้ยเพลินอุ้ยมึงคนนี้
มึงหมดอุ้ย ไฮโซมากสวยมาก
อุ้ยนางเงือก อุ้ย
เฮ้ยน้องคนนี้เลิศนะคือแบบดูเป็นปีศาจดูเป็นอะไรอย่างงี้เนาะดูเป็นพูด
โอ้เขาเอาหางมาจากไหนอะ
เขาได้มาตั้งนานแล้วมั้งตอนกิจกรรมนู่นใช่
หรอ
เฮ้ยอันนี้เป็นน่ารักอันนี้เป็นแบบว่า
อุ้ยสวัย ภาพน้ำ
เมจิเหมือนตัวสเมิร์ฟเลยอะ
อืมเออจริงใช่ไหม
เอ้ยสเมิร์ฟน่ารักจังเลยทุกคนรู้จักสเมิร์ฟกันไหมคะตัวเมิร์ฟตัวฟ้าน่ารักมากคนนี้ค่ะน้องลมตดนะคะ
อี ลมตดเหรอ อุ้ยกลิ่นมาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยน้องลมตด
น้องลมตดเองค่ะ
อู้
น้องลมตดเล่นบัลเล่ต์ได้นะคะเนี่ย
น่ารักที่สุดอุ้ย
อาจำค่ะจำอันนั้นน่ะ
อุ้ยกลางขาตดด้วยอ่ะแรงมาก
กางขาตดค่ะ
กลางขาตดอ่ะอย่าดิ
ปูด <laughs> หุย
อุ้ยคนนี้สวย
อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
คนนี้สวย โอ้โหไฟนางพญามากค่ะ
อุ้ยสวยมากฉันให้ 5เลยนะ
อุ้ยดูดิใช่ปะ
โอ้
อุ้ยแต่งเก่งมาก
คนนี้ดูเป็นไฟที่ร้อนแรงมากเลยอ่ะว้าวสวยมากเลยเจ๊
ใช่ไหมธาตุไฟคือความร้อนแรง
คนต่อมานะคะอุ้ยเมจิเธอ
สวยอยู่นะคะ
ไม่สวยอยู่สวยเลยเธออันนี้สวยจริงฉันชอบมาก
สวยไหมล่ะ นี่
ฉันรู้สึกว่าเธอไม่ใช่ธาตุไฟเธอเป็นธาตุรักเมจิ
อุ้ยมีหัวใจใช่ไหม
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยต้องโหวตให้แล้วแหละเพื่อน
ฉันโหวตให้5 ดาวเลยค่ะ ฉันขอให้ได้ที่ 3 ฉันก็ดีใจ
ๆฉันจะได้ที่อุ๊ยอุ๊ยได้อยู่
เมจิเธอเก่งมาก
ในที่สุดนะคะ
แต่ธาตุไฟนี่ต้องให้เขาจริงๆนะเขาเก่งมากเลยนะเขาแต่งตัวเก่งมากนะเมจิ
ใช่ไหม
โหเมจิแล้วน้องลมตดของฉันล่ะเมจิฉันไม่เหมือนลมตดตรงไหนดูสิผมฉันแบบ
แบบ ตรงนี้ค่ะลมตด <chuckles> ลมตดอยากถ่ายหน้ามากเลยอ่ะตลกอ่ะ
<laughs> ก็แบบแอบตดไงมึงหน้าแบบแอบตด
อุ๊ยแรง อุ๊ยทำไมต้องมาเดินผ่านหลังฉันโอ๊ยตายแล้ว
<laughs> โอเควันนี้นะคะก็ขอบคุณเมจิมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยวันนี้ธีมคริสต์มาสนะคะคือมันสวยมากเนาะเมจิเนาะ
น้องลมตด ใช่สนุก
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกแต่แขกรับเชิญพิเศษครั้งหน้าบอกเลยว่าต้องรอติดตามนะคะว่าจะเป็นใครคราวนี้ก็จะเป็นพี่เมจินะคะให้พี่เมจิฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ก็ช่องทางการติดตามนะคะเมจิอฮอลิกทุกช่องทางเลยฝากกดติดตามด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะใครที่ชอบพี่เมรี่อย่าลืมนะจ๊ะทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย